ไทยรอดูว่า จะถอนเมื่อไหร่คือ เอ็ม สองหนึ่ง ไม่ใช่แค่รถถังบูโรทั่ง จากแนวหลังที่เขมรโชว์ ก็ถ้าเกิดทหารไทยโง่เหมือนผู้นำประเทศก็ชิบหายแล้วค่ะ โอเคเนาะ ความปรารถนาสุดท้ายก็คือ ทหารไทยไม่ควรจะโง่เหมือนกับผู้นำประเทศ ในแต่ละยุคแต่ละตอนที่เราผ่านมาและจะผ่านไปนะคะ ดิฉันเนี่ยปรารถนาอย่างนั้นค่ะ โอเคนะคะ แม่ทัพนายกองอลองตองแตงดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดแม้ยังไม่ได้ดินแดนคืนมาแต่ว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไปเซ็นสัญญาสงบศึกหรือว่าสัญญาสันติภาพโดยที่เราไม่ได้เปรียบอะไรแต่หวังว่าสุดท้าย แม่ทัพนายกองอลองตองแตง เราจะ ไม่ เสียเปรียบจนกระทั่ง ลืมสามัญสำนึกในการรักษาผืนแผ่นดินและรวมทั้ง สามัญสำนึก ในเรื่องที่เกี่ยวกับ การดูแลผืนแผ่นดิน สวัสดีทุกคน สองคันเพื่อจัดฉากสร้างภาพ มันจะมาสู้ข้อมูลจากประเทศไทย ที่ระบุพิกัด เอ บี เอ็ม จรวด พี เอ็ม ของมันเนี่ยที่ตุลุยบุ้ยเข้ามาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน รวมทั้งยังไม่นับ โดรนส่องการ ที่มันเนี่ย บินลาดตระเวนเห็นนั่นเห็นนี่รวมทั้งเตรียมในการที่จะใช้โดรนลาดตระเวนเหล่านั้นเนี่ย มาตุลุยบุ้ยประเทศไทย โดยการเป็นโดรนกามิกาเซ่นั่นอีกแล้ว เขมรไม่ได้กระจอกอย่างที่เราคาดคิด ไอคนที่กระจอกคือเราต่างหาก ไอคนที่กระจอกคือผู้นำเราต่างหากไอคนที่กระจอกเนี่ยคือผู้นำเราแต่ละยุคแต่ละสมัยต่างหากที่ปล่อยให้เขาเคลมแผ่นดินไปได้อย่างละม่อมละม่อมละม่อมแต่ละละม่อม หลายคนเนี่ย ชอบถามดร.มัลลิกาว่า สมัยนั้นผิดไหมสมัยนี้ผิดไหม แต่ละสมัยเธอเข้าไปดูได้เลย บางสมัยเนี่ยทำตัวเป็นคนดีแต่ไม่ทันโจรไม่ทันเหลี่ยมเขมร บางสมัยเนี่ยเสมือนว่าจะทำตัวเป็นสากลแต่เสือกเป็นผู้นำฝึกหัด ก็เสียเหลี่ยมเขมรบางสมัยเป็นนายกที่ เป็นผู้นำที่สละแอด สละแอดคือแรดเหลือเกิน สมัยชายตาให้กับผู้นำอเมริกาจากนั้นพวกก็เสียเหลี่ยมเขมรถึงขั้นเสียเหลี่ยมถึงขั้นที่ว่าเปิดด่านเปิดพื้นที่โดยที่ไม่ต้องมีการแลกบัตรให้เขมรเข้ามาชมปราสาท บางสมัยเนี่ยปรากฏว่าอารมณ์อร่วยห่วยแตกจนกระทั่งทำให้เขมรไม่เกรงใจแล้วจากนั้นปุ๊บก็ฮุบแผ่นดินไทยไปไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่บางสมัยก็อารมณ์อร่วยไม่ได้ห่วยแตกเท่าไหร่แต่ว่า ปล่อยปละละเลยให้ลูกน้องของตัวเองที่ตั้งไปเป็นกองนั้นตั้งไปเป็นผู้บัญชาการนี้ตั้งไปกินยศกินหน่วยกินบ้างอยู่ตรงนั้นตรงนี้เสร็จแล้วก็แดก คอร์รัปชัน ปล่อยปละละเลย เสมินเฉยเสมยเก้ยจนกระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เต็มบ้านเต็มเมืองหลอกแม้กระทั่งลูกหลานชาวไทยไปเป็นขี้ข้าอยู่ที่ปอยเป็ดประเทศเขมร บางยุคบางสมัยแม่งยกหูหาฮุนเซนวุ้นเส้น โดยที่ไม่มีใครเอาโทรศัพท์ยัดใส่หูแต่เสือกยกหูไป อารมณ์อร่วยห่วยแตก ให้คนแก่ที่บ้าอำนาจอย่างวุ้นเส้น มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นหนอกจนกระทั่ง กรอก ลูกละบุ้ย เข้ามาสังหารประชาชนชาวไทยอีนี่ยังนั่งหน้าเฉยนั่งหน้าสลอน นั่งมั่นหน้ามั่นหนอก จนกระทั่ง พ่อเข้าคุก ขณะเดียวกันบางยุคบางสมัย ทำตัวเป็นนายกอาแปะเดินแตะไปเดินกระแตะมาจากนั้นปุ๊บ ไม่สนวาไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนสละแอดอะไรไปเซ็นสัญญา ให้ประเทศอเมริกาแม่งเสือกได้แร่ โดยที่แร่ที่ประเทศอเมริกามันได้สัมปทานปรากฏว่ายังไงปรากฏว่าแม่งมันอยู่ในข้อไหนของสนธิสัญญา การเจรจาหยุดยื้อหรือว่าสนธิสัญญาการเจรจาสันติภาพระหว่างเรากับเขมรแล้วอเมริกามันมีปัญหาแล้วเขมรแม่ง ได้โอกาสอเมริกาได้โอกาส ฮะ
รัฐมนตรีช่วยคลังไปแล้วว่า คุณวรภัคได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมือง โดยการลาออกไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น จะผิดจะถูกตัวเองไม่ทราบ แต่ที่ต้องชื่นชมคือท่านมีสปิริตการเมือง ซึ่งไม่มีในนักการเมืองทั่วไป เพราะว่าที่ผ่านมามีแต่ยิ่งผิดยิ่งไม่ลาออก ส่วนอีกคนคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านักข่าวก็ถามถึงเรื่องนี้นะครับ คุณชาดาตอบว่า ร้อยเอกธรรมนัสโดนอภิปรายมาแล้วหลายครั้ง ถ้าผิดก็คงไปแล้ว แล้วพอนักข่าวถามถึงประเด็นที่คนอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับ ที่มีการตั้งคุณธรรมนัสมาเป็นประธานในการปราบปรามสแกมเมอร์การค้ามนุษย์ คุณชาดาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ตัวเองไม่ทราบจริง ๆ ว่าใครตั้งรัฐบาลตั้งหรอไม่รู้จริง ๆ แล้วถามนักข่าวกลับนะครับว่า ถ้าคุณเข้าใจแบบนั้นทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาโจรไปปราบโจรดีไหมล่ะ ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเถอะ ผมว่าเขาต้องทำได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร ผมไม่ทราบจริง ๆ บอกตรงๆว่าผมเสพข่าวน้อยมาก วันนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลอาจจะถูกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ จากกรณี สองรัฐมนตรี ที่ถูกเชื่อมโยงถึงเรื่องของสแกมเมอร์นะครับคุณชาดาพูดถึงคุณวรภัคธัญญาวงศ์ที่ได้ลาออกตัวเองไม่ทราบแต่ที่ต้องชื่นชมคือท่านมีสปิริตการเมือง
อืม
ซึ่งไม่มีในนักการเมืองทั่วไปเพราะว่าที่ผ่านมามีแต่ยิ่งผิดยิ่งไม่ลาออกส่วนอีกคนคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านักข่าวก็ถามถึงเรื่องนี้นะครับคุณชาดาตอบว่าร้อยเอกธรรมนัสโดนอภิปรายมาแล้วหลายครั้ง
อยู่นี้ เขาคุมโภชนาการอยู่ ผมจะ ผมลงไปผมจะซื้อ
ถ้าผิดก็คงไปแล้วและพอนักข่าวถามถึงประเด็นที่คนอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับที่มีการตั้งคุณธรรมนัสมาเป็นประธานในการปราบปรามสแกมเมอร์การค้ามนุษย์
แหนมเนืองมาให้ ผมจะฟิตแล้วที่เหลือ เดี๋ยวถามหมอก่อนว่ากินได้ไหม
คุณชาดาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ตัวเองไม่ทราบจริงๆว่าใครตั้งรัฐบาลตั้งหรอไม่รู้จริงๆแล้วถามนักข่าวกลับนะครับว่า
ถ้าพักผ่อนเมื่อไหร่
ถ้าคุณเข้าใจแบบนั้นทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาโจรไปปราบโจรดีไหมล่ะขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเถอะผมว่าเขาต้องทำได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรผมไม่ทราบจริงๆบอกตรงๆว่าผมเสพข่าวน้อยมาก วันนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลอาจจะถูกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจากกรณีสองรัฐมนตรีที่ถูกเชื่อมโยงถึงเรื่องของสแกมเมอร์นะครับคุณชาดาพูดถึงคุณวรภัคธัญญาวงศ์ที่ได้ลาออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยคลังไปแล้วว่าคุณวรภัคได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองโดยการลาออกไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นจะผิดจะถูกตัวเองไม่ทราบแต่ที่ต้องชื่นชมคือท่านมีสปิริตการเมือง
หนูก็ต้องเก็บกลับบ้านนะรู้ไหมหนูต้องกินให้หมด ไม่ได้กินไม่มีข้าว
ซึ่งไม่มีในนักการเมืองทั่วไป เพราะว่าที่ผ่านมามีแต่ยิ่งผิดยิ่งไม่ลาออก
เอาเลย
ส่วนอีกคนคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านักข่าวก็ถามถึงเรื่องนี้นะครับคุณชาดาตอบว่าร้อยเอกธรรมนัสโดนอภิปรายมาแล้วหลายครั้งถ้าผิดก็คงไปแล้วและพอนักข่าวถามถึงประเด็นที่คนอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับที่มีการตั้งคุณธรรมนัสมาเป็นประธานในการปราบปรามสแกมเมอร์การค้ามนุษย์คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเถอะผมว่าเขาต้องทำได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรผมไม่ทราบจริงๆบอกตรงๆว่าผมเสพข่าวน้อยมาก วันนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลอาจจะถูกเปิดอภิปรายไม่ไว้วาง
ไม่ต้องแซะอีกค่ะกูก็ขี้เกียจจะอวดเนาะปกติคนอื่นเขารีวิวกันตั้งแต่รถ
เออเราอุ้มเราอุ้มกิน
ปกติคนอื่นเขารีวิวกันตั้งแต่รถเบนซ์บัลเล่รถเบนซ์ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่รถอันผาดแล้วค่ะแต่ดร.มัลลิกาไม่เคยโอไม่เคยโอเวอร์แล้วก็ไม่เคยอวดรวยนะคะแต่ขอโทษนะคะสามสิบบาทเอาไว้รักษาแม่มึงเถอะค่ะ สำหรับแม่กูนี่ไม่รักษาสามสิบค่ะรักษาสามแสนค่ะโอเคนะคะจบเนาะ จบนะคะ จบไหมคะหรือยังไม่จบคะอ่าไม่จบพบกันใหม่นะคะ แหมกวนตีน ขอโทษนะคะ คุณแม่ดิฉันเนี่ย สามารถใช้สวัสดิการของแม่และข้าราชการได้ค่ะเพราะว่าลูกชายของเขาเป็นข้าราชการ แต่เขาไม่ใช้ค่ะทำไมไม่ต้องไปรอคิวแล้วไม่ต้องไปเบียดคิวประชาชนโดยทั่วไปค่ะ ใช้สิทธิ์ ใช้เงินใช้สิทธิ์ใช้เงินของคนรวยค่ะโอเคนะคะ โอเคนะคะจบนะคะไม่ต้องไปเบียดสิทธิ์คนอื่นค่ะ โอเคเนาะจบนะ กวนตีน ไม่เคยรีวิวอะไรให้ดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชอบที่จะรีวิวด้วยค่ะ แต่อย่าเสือกกับกูมาก โอเคนะคะ ดร.มัลลิกาอนุญาตให้เสือก เฉพาะเวลาที่เสือกได้ในเรื่องเกี่ยวกับ สังคมบ้านเมืองประเทศชาติเท่านั้น ความคิดเห็นสามารถถกเถียงถามกันได้ แต่ถ้าเกิดมึงเสือกกับเรื่องส่วนตัวกูเมื่อไหร่กูแม่งฟาดแม่ง จบไปเนาะ อย่าเสียงดังค่ะ